สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟัง ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เปิดดวงชะตา ชาวราศีมังกร สำหรับท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคม จนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ จะเป็นชาวราศีมังกร ซึ่งดวงชะตาในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีมังกร มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายงานซึ่งช่วงนี้เป็นโอกาสที่จะได้งานที่น่าสนใจ และการเงิน และการเงินมีแนวโน้มที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลากหลายช่องทาง และอาจจะมีโชคลาภพอหอมปากหอมคอค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันค่ะ ชาวราศีมังกร มีงานนอกสถานที่จึงเกิดการเดินทางบ่อยครั้ง หรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีบางคนขาดแรงสนับสนุน หรือว่ารู้สึกเบื่อ อยากหา passion ใหม่ เพื่อเติมเต็ม หาความท้าทาย ในการทำงาน เปิดทางใหม่ให้กับชีวิต ลองค้นหาดู ช่วงนี้ ท่านมีโอกาสได้งานที่น่าสนใจ บางงานถึงเวลาหยุดเพื่อย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ ดวงการเงิน ชาวราศีมังกร มีแนวโน้มการเงินดีขึ้น ได้เงินจากความมุ่งมั่น ความอดทน การที่เรามีประสบการณ์ หารายได้ ยิ่งดีขึ้นนะคะ ยิ่งนานยิ่งได้เม็ดเงินมากขึ้น มีมิตร หุ้นส่วน ญาติพี่น้องช่วยกันทำเงิน ผู้ใหญ่สนับสนุน บางคนก็ใช้เงินเก่ง เปย์ตัวเอง เปย์คนอื่นบ้าง ช่วงนี้มีโชคลาภหนุนนำค้ำชูคุณอยู่นะคะ ดวงความรัก ชาวราศีมังกร คนโสดจะพบใครบางคนที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยได้ แต่ต้องออกไปหา มีแม่สื่อพ่อสื่อ หรือว่าเพื่อน ญาติมิตร แนะนำให้เรารู้จักค่ะ แต่ว่ารักนี้ต้องขยันจีบ สำหรับคนที่มีคู่รัก ความรักก็จะราบรื่น ด้วยคำพูดที่ดีๆ หลีกเลี่ยงการปะทะคารม หลีกเลี่ยงการทะเลาะ อยากได้อะไรก็ให้พูดอ่อนหวาน และรู้จักใจเย็น ในเรื่องของความรับผิดชอบ ต่างคนก็ต่างดูแลตนเอง และครอบครัวได้ดีเลยค่ะ ดวงสุขภาพ ชาวราศีมังกร อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงมาก ถือว่าสุขภาพดี แต่จะดียิ่งขึ้น ถ้าเกิดคุมน้ำหนักด้วยนะคะ ข้อควรระวังในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งต่างๆจะดีหรือไม่ดี หากเรารู้จักคิด รู้จักพูด รู้จักสื่อสาร เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างเช่นที่เขาบอกว่า พูดดีเป็นสีแก่ปาก แต่ถ้าพูดแล้วแย่ลง ก็ให้เราเงียบดีกว่าค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวง ให้ชาวราศีมังกร ไปไหว้พระปางริไร บูชาพระอสุรินทราหู โพธิสัตว์ ปฏิบัติธรรม ทำบุญทำทาน รู้จักให้ข้าวสารอาหารแห้ง อาหารแปรรูป บริจาค หน่วยงานเกี่ยวกับการบำบัดสิ่งเสพติด แค่นี้ชีวิตของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือ ดวงชะตาชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ นับว่ามีดวงการงานและการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี สุขภาพก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ Ketnoi channel ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังปรารถนานะคะ และที่สำคัญก็อยากจะให้ทุกท่านปฏิบัติชอบปฏิบัติดี อยู่ในศีลธรรม แล้วชีวิตของท่านก็จะพบแต่ความสุขความสงบค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ